สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Downtown Family ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ประเทศ
ดาวทาวแฟมิลี่
Australia เมืองเมลเบิร์นนะคะ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของรัฐวิกตอเรีย
อืม
ที่นี่เนี่ยขึ้นชื่อว่ามีสวนสาธารณะเยอะที่สุด แล้วก็ประชากรหนาแน่นที่สุดด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็มีขนาดที่ใหญ่กว่าประเทศไทย แต่ว่ามีประชากรเพียง
อ่า
ยี่สิบสาม ล้านคนเท่านั้น และรู้อะไรไหม
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ยังไม่ได้บอก <laughs> จะบอกว่าที่นี่นะคะ
<laughs>
เป็นอีกหนึ่งเมืองที่น่าอยู่ที่สุดในโลกเลย
รู้สึกว่าเราจะแยกกันตลอดนะครับ พี่ธัญญาอยู่ไหน
ใช่ เราเป็นแนวผจญภัยไง เราต้องมาแบบว่าเป็นหน่วยหน่วยกล้าตายออกมาก่อนมาหาข้อมูล
<laughs> มัน มันรวยก่อนอืม
แล้วเดี๋ยวให้คุณแม่คุณลูกเขาตามมาชิวๆทีหลัง
อืม <laughs> และข้างหน้าเรานะครับ ก็คือ Saint Paul Cathedral นะครับนั่นเอง แล้วเราก็ยืนอยู่ตรงนี้แวดล้อมด้วยสถาปัตยกรรมที่สวยงามมากๆครับ
ลานกิจกรรมที่นี่นะคะ ถูกออกแบบให้มีพื้นผิวเป็นรูปทรงเลขาคณิต มีอาคารที่โดดเด่นอยู่รายรอบจัตุรัส มีสถาบันทางวัฒนธรรมนะคะ เอ ซี เอ็ม ไอ หรือว่า Australian Center for the Moving Image พิพิธภัณฑ์ มีร้านค้าร้านกาแฟอีกเยอะแยะเลย
อืมและที่นี่ด้วย Melbourne Visitor Center ใครที่อยากจะเดินทางไปไหนในเมืองเมลเบิร์นสามารถมาหาข้อมูลได้ที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นแผนที่เส้นทางการเดินทางต่างๆ ที่นี่มีครบหมดเลยจัตุรัสแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ Flinders Street นะครับ
ที่นี่นะคะ เวลาเดินทางเขาจะใช้รถ tram กับรถไฟ ซึ่งกลางถนนเนี่ยก็จะมีรางรถ tram แล้วก็วิ่งทั่วเมือง แล้วก็ถ้าเป็นอยู่ในแบบ city area หรือว่ากลางเมืองเนี่ยก็จะขึ้นรถ tram ฟรีด้วย
เนี่ยไปเช่าจักรยานข้างถนนขับก็ได้นะ
ก็มีเหมือนกัน
<laughs>
<laughs> มีหลายทางให้คุณเลือก และตอนนี้นะคะชากับเนตั้นอยู่ที่ Saint Paul Cathedral นะคะ แค่เดินข้ามถนนจาก Flinders Street มาก็เจอเลย ที่นี่เขาเปิดทุกวันเลย วันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะคะ วันเสาร์ล่ะ
เก้าโมงถึงสี่โมงเย็นนะครับ
ใช่แล้ว แล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยเขาจะเปิดยาวหน่อยก็คือ เจ็ดโมงครึ่งถึงทุ่มครึ่งเลยก็สามารถแวะมาได้
โบสถ์แห่งนี้นะครับก็เป็นโบสถ์คริสต์นิกายโรมันคาทอลิกนะครับสร้างขึ้นมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด นะครับ
โบสถ์แห่งนี้นะคะออกแบบโดยวิลเลียมวาร์เดลนะคะ แล้วก็ลงมือสร้างในปี หนึ่งแปดหกสาม ตัวโบสถ์สร้างขึ้นด้วย bluestone นะคะ ประดับตกแต่งด้วย stained glass ข้างในเนี่ยมีออร์แกนขนาดใหญ่ที่มีท่อลมถึง สี่พันห้าร้อย ท่อ
แต่ชาติรู้เปล่าโบสถ์แห่งนี้ อายุเกือบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบปีแล้วครับ
แก่มาก
อืม ใช่เป็นโบสถ์เก่าแก่ของเมืองเมลเบิร์นครับ
และโบสถ์นี้นะคะก็เป็นทรงยอดแหลมตรงนู้นแล้วก็สถาปัตยกรรมเนี่ยก็จะออกแบบแนวกอธิก
อืม สไตล์กอธิกใช่ไหม
ใช่ แล้วก็ใหญ่โตมากๆ รถ tram ที่นี่เขาฟรีด้วยแล้วเขาก็วิ่งวนทั้งเมืองเลย วิ่งวนซ้ายวิ่งวนขวาเขาถึงเรียกว่า City Circle Tram แล้วก็ผ่านสถานที่สำคัญสำคัญหลายที่เลย เรียกว่าเขาวางเส้นทางรถ tram ได้อย่างดีมากๆ
อืม
เพราะว่าผ่านในหลาย ๆ ที่ที่เป็น tourist attraction และคนก็ไปกันง่ายด้วยและฟรีด้วยอ่ะ
ใช่ เหมือนวางทัวร์ให้ไว้แล้ว
เมื่อกี้เรานั่งรถ tram มาเราผ่านถนนหลายเส้นมากเลยมีเส้นอะไรบ้าง
ก็อย่างที่สำคัญนะครับ Collins Street นะครับเป็นอาณาจักรแห่งแบรนด์เนม
เรียกว่าถนน Collins Street นะคะเขาก็รวบรวมแบรนด์ High End ของ
อืม
ทั่วโลกนะ มาไว้ที่นี่หมดเลย
ถนนแบรนด์เนม
ถนนที่สองที่เราจะพูดถึงคือ
ถนนเบิร์กครับพูดพูดพูดให้ถูกเบิร์ก
Bourke Bourke ใช่แล้วถนนนี้เขาบอกว่ามีห้างที่คน
<laughs>
Australia เนี่ยจะส่วนมากไปซื้อของเข้าบ้าน
อืม
มีเครื่องใช้ทุกอย่าง มีซุปเปอร์มาร์เก็ตมีทุกอย่างครบ ชื่อว่า David Jones กับ Myer เป็นห้างแบบห้างใหญ่เลย
อืม เปรียบเสมือนเซ็นทรัลของ Australia
ถนนหลักถนนสุดท้ายนะคะที่ควรจะไปก็คือ Swanston Street เป็นแหล่งรวมทุกอย่างเลยก็ว่าได้มีร้านอาหารร้าน coffee shop ร้านขายของฝาก
อืม อืม บนถนนนะ
ใช่เป็น street เลยก็คือสามารถไปเดินแล้วมีทุกอย่างที่นั่นได้เลย
อ๋อ
นี่ตอนนี้เราอยู่ที่
ฮะ เฮ้ย
Captain Cook's Cottage หรือว่ากระท่อมของกัปตันคุก
กัปตันเจมส์คุกนะครับคือนักสำรวจชาวอังกฤษผู้ค้นพบทวีป
อืม
Australia นิวซีแลนด์และขั้วโลกใต้ครับ
บ้านหลังนี้นะคะ คุณพ่อของคุณแม่ Captain Cook เนี่ย สร้างขึ้นในปีหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า
อืม
ที่อังกฤษ Great Ayton นะคะ
หึ
North Yorkshire
เฮ้ยแต่นั่นมันอยู่อังกฤษนี่
กระท่อมหลังนี้ถูกย้ายมาจากประเทศอังกฤษในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ โดยมีการรื้อถอนอย่างระมัดระวัง แล้วก็นำชิ้นส่วนต่างๆ รวมถึงเถาของต้นไอวี่ที่คลุมตัวกระท่อมก็ถูกตัดมาด้วย ทั้งหมดนี้ถูกบรรจุลงในลัง สองร้อยห้าสิบสาม ลัง
นายรัสเซล กิมเวดได้อุทิศกระท่อมหลังนี้ให้กับรัฐวิกตอเรียและนำมาสร้างใหม่ให้เหมือนของเดิมในบริเวณสวนสาธารณะแห่งนี้ในโอกาสการเฉลิมฉลองนครเมลเบิร์นในวาระครบรอบ หนึ่งร้อย ปีภายในกระท่อมได้จำลองชีวิตความเป็นอยู่และเครื่องใช้ของกัปตันเจมส์ฮุกไว้ตั้งมากมาย
เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เนี่ยเขามีการซ่อมแซมฟื้นฟูบูรณะใหม่นะคะ แล้วก็ทำการ์เด้นหรือว่าสวนแบบอังกฤษนะคะ
อืม
ล้อมรอบกระท่อมเอาไว้ และที่นี่เขาก็เปิดทุกวันด้วยเวลา
เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับ
ใช่แล้ว ว้าว
โอ้ สไตล์เก่าเลย
ใช่ อันนี้ อันนี้คือห้อง facility room ก็คือมีทุกอย่าง คือมีโต๊ะกินข้าวมีชั้น
อืม
มี อันนี้คือ kitchen หรือว่าเป็น
ใช่นี่นี่นี่คือห้องครัวไม่น่าเชื่อนะครับในสมัย
ครัว
สมัยนั้นนะ
<laughs> ใช่ นี่คือห้องครัวเขาบอกว่าแต่ก่อนนะไม่มี ไม่มีไฟฟ้าไม่มีอะไรเขาก็ต้องแบบว่าใช้อย่างนี้เอา
อืม ส่วนนี้นะครับก็คือ ครกของเจมส์คุณเจมส์คุกนั่นเองนะครับเอาไว้ทำส้มตำ
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
<laughs> ที่นั่นไม่มีส้มตำ
<laughs> อ่า
แล้วก็นี่ด้วยเมื่อกี้เขาบอกว่ายังไงนะนาธานบอกว่า
อ่านี่นี่คือน้ำตาล
นี่คือน้ำตาล
ในสมัยก่อน
อืมเขาบอกน้ำตาลอ่ะแพงมากต้องทำเอง
ใช่
ต้องทำมาเป็นโคนแบบนี้แล้วก็ใช้อันนี้
อือฮึ
ทำออกมา and then you put in your coffee, right?
เรียกว่าไงคือ นี่มันจะเป็นแบบเหมือนที่ที่ที่ตักหรือที่ตัดน้ำน้ำตาลอะไรเงี้ยก็ตัดเงี้ย
ชึบแล้วก็เอาไปใส่กาแฟ
ปึ๊บ
เอออันนี้เจ๋งเนาะ
เฮ้ย นี่รู้จักเปล่า
หืม
นี่ทำการบ้านมาดีเลยเนี่ย
ทำการบ้านมาดีก็มา
เนี่ยอยากจะอธิบายมาให้ นี่คือเป็นที่อุ่นเตียง
อ่า ที่อุ่นเตียง bed warmer
ใส่ถ่านตรงนี้
โอ้ยฟังดูดีเลย bed warmer What do they call it bed warmer เฮ้
bed warmer เออใช่ อ่า bed warmer ใช่
เห็นไหม <laughs> ก็คือเอาถ่านร้อนๆเนี่ยที่ที่อุ่นตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยมาใส่ในหม้อเล็กๆอันนี้เสร็จปิดปุ๊บแล้วทำไงต่อ
<laughs> อ่าฮะ ใช่ ซุกใต้ผ้าห่มแล้วก็ทำตามนี้นะครับ มันจะอุ่นเตียงไปเรื่อยๆ
ใช่คือทำให้เตียงอุ่นเขาบอกว่าอยู่ได้ประมาณ
อือฮึ
สามสิบ นาทีจนแบบเราหลับอะไรเงี้ยทำให้แบบเราสบายเวลาล้มตัวนอน
คงคงไม่ใช่ คงไม่จะนอนก่อนมั้ง
ไม่ไหวนะ
โอ้โห
<laughs> ไม่นะ ปาไปดูอะไรต่อ
ไปดูสวนป่ะ
สวนที่นี่มีสวน โอเคได้ลงไปดูกัน
อืม ไป
นี่เราไปดูข้างในมาครบหมดแล้ว
อืม
ถ้าใครจะมา มาได้ที่ไหน
Fitzroy Gardens นะครับ
นี่เลยนี่เป็นชื่อเขตนะคะ แล้วก็อยู่ไม่ไกลจาก Flinders Street เลยเดินมานิดนึง แล้วก็บรรยากาศดีมา
อืมได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ
ก
ได้รับความอบอุ่นนะ
ถูกต้อง
<laughs> เราไปดูอย่างอื่นกันดีกว่าเปล่า
โอเค let's go และนี่นะคะก็คือ
ไป
Shrine of Remembrance นะคะ เป็นอนุสาวรีย์ที่เกี่ยวกับทหารผ่านศึก ที่ครั้งหนึ่งนิวซีแลนด์กับ Australia เนี่ยเขาเคยร่วมสามัคคีร่วมรบด้วยกันมานะคะนี่ ซึ่งตอนนี้เนตั้นอยู่ไหนก็ไม่รู้นะคะ น่าจะไปถ่ายรูปพาโนรามาอยู่ นางกำลังอิน เดี๋ยวเราจะไปเจอเนตั้นนะคะที่ Eureka Tower ไปชมวิว สามร้อยหกสิบ องศาสูงๆ ของเมลเบิร์นกัน หลังจากที่เราไปนู่นไปนี่มาชมเมืองแล้วนั่งรถแทรมแล้ว ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวชาจะพาไปดูวิวบนจุดที่สูงที่สุดในซีกโลกใต้
อืม ที่โลกใต้เลยเหรอไปนั่งเค่รื่องบินใช่ไหม
ใช No ไม่ใช่เครื่องบิน <laughs> ที่นี่เลยที่ Eureka Skydeck ป่าขึ้นไปข้างบน ตอนนี้นะคะอยู่ที่ Eureka Skydeck แปดสิบแปด นะคะ อยู่บนชั้น แปดสิบแปด ของตึก Eureka
สูงมากเลยอะเนี่ยเห็นทะเลเลย
สูงมาก เราขึ้นลิฟต์มา แปดสิบแปด ชั้นแล้วลิฟต์เร็วมาก
แล้วนอกจากทุกๆอย่างที่พูดไปเมื่อกี้มันยังมีอะไรอีกหรือเปล่า
ๆอืม มีอีกเป็น attraction ที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่นะคะ ชื่อว่า Edge Experience คือเราจะไปอยู่ตรง
อืม คืออะไร
Edge หรือว่ามุมสุดเป็นห้องกระจกแล้วเขาก็จะยื่นห้องกระจกนี้ออกไปห่างจากตัวตึก
อ๋อ
สิบ ฟุต The Edge จะต้องขึ้นซื้อบัตรเข้าชมต่างหากราคา สิบสอง ดอลลาร์ ก่อนที่เราจะออกไปตรงห้องกระจกนะคะ เขาให้เราใส่ถุงเท้าเพื่อป้องกันกระจกเป็นรอยด้วย สวมทับรองเท้าไปเลย ไป
ตอนนี้
มันสั่นด้วยอ่ะ เขาบอกเราจะสูงกี่ฟีตนะ
สองร้อยแปดสิบห้าเมตร
สองร้อยแปดสิบห้า เมตรเหนือพื้นดิน สูงมากเลยตอนนี้คือเห็นชัดแล้วอะดูดิ
คือคือคือเราเราพยายามรับความสวยงามจากด้านข้างๆนะครับอย่ามองขึ้นอย่ามองลง
รู้แล้วว่าทำไมเขาถึงเรียก the edge of experience เพราะว่ามันคือ edge จริงๆ ออกมามุมตึกมากๆ เมื่อกี้นะคะมันกำลังยื่นออกมาแล้วก็แบบว่ามืดหมดเลย
อืม
มันจะแบบ
มันเต๋อ
มันจะมองไม่เห็นน่ะ แล้วก็เสร็จสักพักก็จะมีเสียงกระจกแตกเปรี้ยง แล้วก็จะกลายเป็นเห็นทุกอย่างแบบทุกอย่างก็จะเคลียร์หมดเลย
ใช่เหมือนแบบเหมือนมันมีไฟไฟเปิดเอาไว้แล้วมันจะดับปุ๊บ แล้วมันก็จะใสโปร่งอย่างนี้เลย
ใช่ วันนี้เราไปเที่ยวมาทั้งวันแล้วเราก็ต้องหยุดพักมาพัก
อืม เติมพลัง
ใช่แล้วแนะนำร้านอาหารดีกว่า ร้านแรกนะคะคือ Lotus Dockland Restaurant เป็นร้านอาหารจีน
รู้สึกว่าเออตกแต่งร้านรู้สึกว่าเราอยู่เมืองจีนจริงๆอ่ะ
ไปกินอะไรมาบ้าง
ใช่ ก็มีเป็ดย่างอะครับ
อืม เป็ดย่างอร่อยมากเนื้อไม่ธรรมดา
อืม
เนื้อนุ่ม หนังกรอบมันน้อย
ก็มีเนี่ยสกาลอป
แล้วก็มีอะไรมีซุปไข
ซุปไข่
่ มีปลา แล้วก็ถ้าใครอยากจะมาร้านอาหารมาได้ที่ไหน
อืม มาที่ Dockland นะครับ หรือว่าเมืองแห่งท่าเรือ
ใช่แล้ว
นั่นเอง
ร้านที่สองคือร้านอะไร
ร้าน New Quay International Buffet ครับ
ที่นี่นะคะ New Quay International Buffet ก็เหมาะกับครอบครัวที่จะมากันมากลุ่มใหญ่ๆ
อื ม
ก็ได้เล็กๆ ก็ได้ เพราะว่าที่นี่เนี่ยอาหารเขาจัดเต็มให้ทุกคน
ใช่
มีทั้งซีฟู้ดทั้งสเต็ก
ใช่ อืม
ทั้งเทปันยากิ มีขนมหวานคือมีทุกอย่างที่คุณนึกออก
นับไม่นับไม่ถูกครับ อาหารที่เป็นเอ่อยอดนิยมที่นี่ครับ อันดับแรกก็คือปลาแซลมอนนะครับ
และอย่างที่สองที่เป็น signature ของเขานะคะ ก็คือปูผัดเส้นบะหมี่
และอันดับที่สามนะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับ หอยเป๋าฮื้อครับ
และแน่นอนนะคะว่าถ้าใครเนี่ยอยากจะมาทานอาหารซีฟู้ดสดๆ International Buffet ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะคะ ก็มาได้ที่ Dockland อยู่ที่เดียวกับร้านแรกเลย
ใช่
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ ต้องขอขอบคุณมาก ๆ เลยกับบริษัท Victory Travel Center นะคะ
อืมและบริษัท Big World Holiday ครับ ก็พาไปเที่ยวหลายที่มากมายนะครับ ไปนู่นไปนี่รอบเมืองเมลเบิร์นนะครับ
อืมเขาก็ไปดูแลนะคะ
อืม
แล้วก็เท่านั้นยังไม่พอเขาจะดูแลเราตลอดทั้งทริป
ใช่ จนเรากลับเมืองไทยครับ
ใช่ <laughs>
สวัสดีครับ
Yes, that's right. <laughs>